สวัสดีครับ ผมนายแพทย์กิจทวีรัตนวัฒนศิลป์แพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านการรักษาภาวะมีบุตรยากครับ สาเหตุส่วนใหญ่ที่บางท่านเนี่ยใส่ตัวอ่อนไปหลายต่อหลายครั้งและไม่เคยประสบความสำเร็จหรือไม่มีการฝังตัวให้เห็นเลยนะครับ ส่วนใหญ่อธิบายได้จากว่าขึ้นอยู่กับระยะตัวอ่อนที่เราใส่ ถ้าเราใส่ตัวอ่อนในระยะเริ่มต้น หรือว่าระยะแรก ตัวอ่อนจำเป็นต้องไปเจริญเติบโตอยู่ในโพรงมดลูกของคุณแม่ เพื่อให้ไปถึงระยะปลายหรือระยะพร้อมที่จะฝังก็คือระยะ blastocyst stage แม้ว่าตัวอ่อนเองจะสามารถเจริญเติบโตมาถึงระยะ blastocyst ได้แล้วเนี่ยตัวอ่อนเองเนี่ยก็ยังต้องมีการที่จะพัฒนาตัวต่อ โดยการพัฒนาของเขาเนี่ยจะต้องมีการพองตัวเพื่อให้เปลือกตัวเองเนี่ยมีรอยหรือมีช่อง เขาต้องเอาตัวเองเนี่ยลอดออกจากเปลือกเพื่อเข้าไปฝังในโพรงมดลูกของคุณแม่ ตัวอ่อนของบางท่านเนี่ยไม่สามารถที่จะกระเทาะออกจากเปลือก ก็คือค้างอยู่ในเปลือกนั้นนะครับ ก็เลยทำให้มีความล้มเหลวในการฝังตัว เมื่อตัวอ่อนฟักตัวออกจากเปลือกได้แล้วเนี่ยตัวอ่อนเองเนี่ยก็จะต้องทำหน้าที่ในการเลือกฝังในบริเวณที่เหมาะสม กระบวนการการเลือกฝังเองเนี่ยเป็นกระบวนการที่มีความซับซ้อนมากๆ ต้องมีการพูดคุยสื่อสารทำความเข้าใจกันระหว่างตัวฝั่งที่เป็นลูกแล้วก็ฝั่งของคุณแม่เอง ถ้ามีการสื่อสารหรือว่าเข้าใจกันเรียบร้อยก็จะมีการฝังตัวแบบสมบูรณ์ แต่บ่อยครั้งที่การสื่อสารเนี่ยมันอาศัยกระบวนการของฮอร์โมน อาศัยตัวคุณภาพตัวอ่อน อาศัยตัวคุณภาพของตัวโพรงมดลูก รวมถึงกระบวนการภูมิคุ้มกันต่างๆเนี่ยทำให้มันมีการผิดเพี้ยนหรือว่าผิดพลาดไป มันจึงทำให้การฝังตัวเนี่ยไม่สำเร็จนะครับ เพราะฉะนั้นก็จะเป็นเหตุผลที่อธิบายว่าทำไมเราพยายามใส่ตัวอ่อนหลายต่อหลายครั้งเนี่ยมันไม่ได้สำเร็จทุกครั้งอย่างที่เราตั้งใจ